สาระสำคัญของประกาศฉบับใหม่สคบการคำนวณดอกเบี้ยและการระบุดอกเบี้ยในสัญญาปัจจุบันและประกาศใหม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากประกาศเดิมยังคงคำนวณอัตราดอกเบี้ยคงที่ต่อปีและแสดงอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีในสัญญาตัวอย่างการออกลดก่อนและหลังประกาศสคบมีผลบังคับใช้ตัวอย่าง ก่อนประกาศสคอบอมีผลบังคับใช้ยอดขอสินเชื่อ480,000บาทผ่อนชำระ4ปีอัตราดอกเบีย้ยคงที่3%ต่อปีจะคำนวณดอกเบีย้ยได้57,600บาทซึ่งหลังประกาศสคบอมีผลบังคับใช้ยอดขอสินเชื่อ480,000บาทผ่อนชำระ4ปีอัตราดอกเบีย้ย คงที่3%ต่อปีเท่ากันจะคำนวณดอกเบีย้ยได้5,7,600บาทเท่ากันการปลกถือเป็นการชำระค่างวดล่วงหน้าลูกค้าไม่ได้รับสิทธิ์ส่วนลดการปิดบัญชีเงื่อนไขที่มีการเพิ่มเติมในประกาศสคบ โดยจะมีผลบังคับใช้กับสัญญาเช่าซื้อตั้งแต่วันที่10มกราค2566ส่วนลดปิดบัญชีก่อนกำหนดปัจจุบันได้รับส่วนลด50%ประกาศใหม่ชำระไม่เกิน1ใน3ส่วนลด60%ชำระไม่เกิน2ใน3ส่วนลด70%ชำระมากกว่า2ใน3ได้รับส่วนลดทั้งหมดกรณีส่วนลดปิดบัญชีลูกค้าจะได้รับส่วนลดก็ต่อเมื่อชำระค่าเช่าซื้อในคราวเดียว ความแตกต่างระหว่างการเช่าซื้อรถยนต์กับการกู้บ้านเช่าซื้อรถยนต์การจ่ายปกถือเป็นการจ่ายค่างวดล่วงหน้ากู้บ้านการจ่ายปกส่วนที่ชำระเกินจากค่างวดจะไปตัดเงินต้นการกําหนดเพดานดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีดังนี้รถยนต์ใหม่ ต้องไม่เกิน10%ต่อปีรถยนต์ใช้แล้วและสินเชื่อลดแลกเงินต้องไม่เกิน15%ต่อปีค่าธรรมเนียมกรณีเปลี่ยนสัญญาไม่เกิน2,500บาทจากเดิม4,000บาทกรณีนำรถออกไปประมูลหรือขายทอดตลาดต้องมีหนังสือแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า30วันจากเดิม22วัน การแจ้งประมูลแก่ผู้เช่าซื้อและผู้คำประการล่วงหน้า15วันจากเดิม7วันซึ่งจะต้องแจ้งราคาสถานที่วันและเวลาที่ประมูลค่าปรับกรณีผิดนัดชำระปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดลด,ดอกบวก3%ไม่เกิน15%ต่อปีจากยอดผิดนัดชำระประกาศใหม่ไม่เกิน5%จากยอดผิดนัดชำระ